มันคืออะไรนะไอ้ตาแดงก่ำเนี่ย
คือข้างว่าตาแดงก่ำ
คือคลั่งใช่ไหมมันมาจากคำว่าคลั่งเหรอ แล้วไอ้ไอ้เอ่อเอ็กกำลังมองคุณอยู่นี่คืออะไร
ไม่รู้ เอ็กกำลังมองคนอยู่ก็เหมือนถึงว่าทำเราทำอะไรผิด
อ่า เออมันมาจากไหนวะ
น่าจะมาจากบางบอนปะ
ใช่เหรอ ตาแดงก่ำเนี่ยนะ
อืม
คือแค่แค่คำคำพูดแค่นี้นี่มันเป็นไวรัลได้เลยเหรอคำว่าตาแดงก่ำเนี่ย อืมตาแดงก่ำจริงไอ้
ใครอะไรยิงปะใครเอาปืนที่อะไรยิงใส่
ตาไปดิจาน ตาแดงก่ำจริงอันเนี้ย
ครึ่งหลอดเลย
ครึ่งหลอดเลยอ่ะเขาไม่เอาแค่นี้หรอกเขาเอากาตาย อันนี้แค่ซอฟๆไม่ต้องบินหรอก ถือว่าเป็นสีสันได้แชทนะครับมันจะได้ไม่เงียบไม่เหงา เฮ้ยทำไมวันนี้ frame rate ผมวิ่งอยู่ร้อยยี่สิบวะหน้าบ้านเนี่ย แป๊บนึงนะ เขาจอหกสิบเปอร์เซ็นต์เอง เดี๋ยวอุณหภูมิกูร้อยแปดสิบแล้วไอ้เหี้ย นี่แหละเว้ยสองพัดลมก็จะประมาณนี้แหละฮะ เวลาโหลดหนักๆหน่อยอะนะ อุณหภูมิเกือบแปดสิบอะ ไอ้เหี้ยโคตรเย็นเลยไหมล่ะ
ตัวนี้คนเรานอนแน่เลย
เหลือซอสนะฮะ ไปตกปลากันเถอะจาน ไปวะ ไปมาวะ อ่าไอ้นี่ จุกจิกมาเลย
จะมาเล่นเรนโบว์ซิกดิเนี่ย
เอามาเอามาห้าสิบ จานขอห้าสิบ จานจานผมตายจริง กระเป๋าเอ่อแม่งกิฟให้พี่พิงอีกกระเป๋าห้าเก้า
ชวนไปเล่นดีนะเล่นเก่ง
มันเข้าทีเอสไม่ได้วะ
โดนแบนเปล่า
โดนแบนแล้ว
ไอแบนมาแม่ง
เอ็กกำลังมองคุณอยู่จานเข้าบ้านเข้าบ้านด่วนด่วนเอ็กกำลังมองคุณอยู่
เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยบ้านโดนระเบิดอีกแล้วไอ้บอย
เอ็กเอ็กตาแดงก่ำอยู่เลยตอนเนี้ย
เนี่ย
เอ็กมองอยู่นะเฮีย ทำอะไรระวังด้วย กำลังตาแดงก่ำเลยช่วงเนี้ย เอ็กตาแดงก่ำอ่ะ อืม
ว่าง
ว่างเขาทำประตูแบบเสร็จแล้วอ่ะดูดิ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวบักบักไกล
มันไม่ใช่ประตู ดูยังไงเป็นประตูจาน
ไม่ดูเนี่ย เอาเลยมาแปะกัน
สติ๊กเกอร์สว่างแล้วทำไมไปใส่ระดับสองครับใส่ผิดครับใส่ไม่เป็น โอเคนะ ใส่ไม่เป็นนะใส่ผิด ก็ไม่รู้ว่าคิดว่าใส่ตรงไหนมันเหมือนกันน่ะ ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนไงเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนได้ไหม เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน เจ๊ขอหลอดอาหารหน่อยครับพี่
เหมือนเขาเหงาอ่ะ
เจ๊ขอหลอดอาหารหน่อยครับพี่จริงพี่หลอดมันโลอ่ะ จาน
อ่ะ
ผมไปตกปลาเอาผมไปตกปลาได้ไหม ไปป่ะไปเป็นสี่คนเลยไป
ไปดิไปดิ
อย่าจะได้ไม่เหงาไงจานกับไอ้จุกจิกก็จะไม่นอนเดี๋ยวผมมีรถสี่ผมมีรถสี่ไม่ต้องห่วง พร้อมใช้คันเนี้ย
ดูดก่อนนะ
ไม่ผมมีรถสี่เลยคันเนี้ยใช้ได้
ถ้ากูขึ้นรถมึงอ่ะกูจะตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายใช่ปะ
ไม่ตายถึงตายถึงตายก็ก็ไม่ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรหน้าบ้านวะเนี่ย
ประตูไงเพื่อนประตู
เฮ้ยเฮีย
ไอ้รถอะรถรถเหี้ยอะไร
เอาเฮ้ย
โอ้โหเพื่ออะไรครับเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้บอยมึงจะเบิกไอ้เหี้ยมึงจะเบิกรถออกไงอะ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
เออเขาทำเพื่ออะไรอ่ะ
เออ
บอยแต่ไม่เป็นไรเราออกข้างหน้าบ้านได้เราจะเข้าประตูนี้
เออเอาอีกทางอยู่
อันนี้ทำเพื่ออะไรอันนี้พี่พี่ทำเพื่ออะไรครับพี่พี่ เหงาหรือพี่เป็นอะไรครับ จานมีปืนป่ะยิงลงมาดิ
เบิกมาดิบอย
ไม่มีดิ
สภาพนี้ไม่น่าลง โอ้โหคนไม่เหลือ
แล้วชนเพิ่งนอนเตียงมา
อะไรวะน่ะ คือมีคนเหงาเหรอ
เอามากอ่ะ
ไม่เหงาไอ้สภาพเนี้ยตาแดงก่ำเลยไอ้เหี้ย เอาอย่างเงี้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้บอยตายแกแม่งเอ้ย
ปีนขึ้นยังไงวะ ขึ้นไม่ได้วะปีนยังไงวะ
เหยียบ เหยียบแท็กกูซะ
บินได้
ผมขอบคุณคุณวินบูซี่ครับผม อ่ะไอ้เหี้ยหมอต้องมาช่วยเป็นสักขีพยานในเรื่องนี้กูกดเรียกเลย
โอ้ย
หมอไม่จะต้องมาเป็นสักขีพยานในเรื่องนี้
ไอ้เชี่ย
ไอ้บอยพูดดิบอย
ทำไมเราแบ็กกลับมาอยู่เนี่ย เล่นมั่งเล่นมั่งพี่เอ็กขอเล่นมั่ง พี่เอ็กขอเล่นมั่ง
รถมันขับได้คนเดียวอะ
เออ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ เออ เออ เออแท็กกูพังอีกแล้ว
บอยมึงว่าเขาจะชุบมึงหรือเปล่าวะ
แท็กกูพังอีกแล้ว
เอ๊ะเขาเล่นมั่งโอ้งอแงละ
ไม่ติดเหรอวะเฮียประตูอยู่นี่เลยเหรอ
ประตูอะไรอ่ะ ประตูอะไรอ่ะพี่เอ็กโอ้พี่เอ็กเล่นมั่ง ดูดิสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
มันกระโดดขึ้นไงวะ กระโดดขึ้นไงอ่ะ
หนูเล่นโดย
เฮ้ย
กระโดดขึ้นไงวะ
บิงอย่าไปดิ
มันกระโดดมุมมองบุคคลที่หนึ่งเหรอคันเนี้ย
มุมมองอะไรก็ได้เอ้าเชี่ยตก
ใช่ทำไมทำไมกูกระโดดไม่ขึ้นวะ
ต้องเลือกเหลี่ยมดีๆ
อ๋อโดดขึ้นไปบ้าง
พี่เอ็กเล่นโดย
เอาเฮ้ยจะถอยไปถอยมาเพื่ออะไรเราลูก
อะไร
ไปเลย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 
เอ้ยพี่เอ็กพี่เอ็กตายกูตายพี่เอ็ก
ไปเลยพี่ไปตัว
นี่คืออะไรอ่ะ
ไปเลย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 
เมืองครับ ไปเลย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  ไปไปไป
พี่เอ็ก
อะไรอะประตูเหรอ
เออประตูนี้ใครคลองอ่ะ
รถ
เขาใส่ผิดด้านเปล่า
ร้อง ร้องหลังกำแพงอ่ะ
ถามเขาดิ
อ๋อสร้างประตูไงเนี่ยเอาดินเอารถถมดินมาเทแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ เขาสร้างผิดเปล่ามันต้องสลับกันปะ
เอ๊ะเขาไม่ได้ผิด
งานโลกไง
อ๋องานอันนี้
เอ็กตาแดงก่ำอ่ะพี่เอ็กตาแดงก่ำ
หลบหน่อยที่เก็บรถ
อ่ะไม่หลบแล้วดูทรงอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องห่วงหรอก
พี่เอ็ก พี่เอ็กเปิดเพลง
ไปไปพี่เอ็กไปพาพวกเราไปทำงานกันดีกว่าพี่รอจานพิงด้วยรอจานพิงด้วยรอจานพิงด้วยพี่เอ็กรอจานพิงด้วยจอด เหงานักใช่ไหมไปมาไปทำงาน
ไอ เขาหน่วยปะไปตกปลากัน
อ่ะ อ่าไปมาพี่เอ็ก
ขอแบบแรงๆอ่ะ
เอ้า
ยิงโอเร็วๆดีรถคันนี้แบบรีบนะ
ขึ้นยังไงวะ
กระโดดเลยโคหันหน้ามาหันหน้ามาโคหันหน้ามาเลย
ข้างหน้ามาพี่มาข้างหน้า
โดด
พี่จะโดดตรงนี้ดิโอ้ยโดดข้างหน้ารถอะข้างหน้ารถอะพี่บิง
มาแล้วมาแล้วเนี่ย
รอเวทีรอเวที ว่างจัด
เออไป
แบบแรงๆอ่ะ
มันไปได้แค่นี้แหละไอ้คันเนี้ย
อืม
นอกบ้านเราได้ปะวะ
เขาเอาเข้ามาได้เขาต้องพาออกไปได้จาน
เสกมาตรงกลางนี่ดิ
เดี๋ยวมัน
เขาจะไต่ขอบเขาจะไต่ขอบ
ภาพแรงแค่นี้จะไต่ขอบ
ออกอีท่าไหนวะอยากรู้
โอ้เขาหมิ่นเกินเขาหมิ่นพีเอ็กเกิน
ออกได้จาน
มองนะดูโค้งนะ
มีทางออกได้
ออกได้แต่ติด
ออกยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆอะแปลกๆอะ
สิ่งที่เกิดอะไรอ่ะ
แปลกๆละ
เอาอะไรมาออกวะอยากรู้เลย
ได้ออกได้แต่ติดติดจริงอย่างเนี้ยดูดิ
ติด
ดูฝีมือเอ็กก่อนดูฝีมือเอ็กในตำนานก่อน
ไอ้หนุ่มรีโวอ่ะ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดิฟเดี๋ยวฟิวติด
ติดจริงติดจริงอันนี้ติดเอ้ยไม่ติดว่ะเฮ้ยไม่ติดว่ะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดจริงเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่ติดว่ะเหี้ยของจริง
ฉันศึกษา
ยามิ
เฮ้ยของ
แมปมาหมด
นยามินยา
จริงเห็นว่า
แล้วเว้ย
มินศึกษามาแล้วยามิน
บอกแล้ว บอกแล้วว่าว่าไม่ติดเว้ย
gta พี เอ็กกินแมป
ระดับวิศวกรเอ็ก
เออ
คำนวณไปแล้วแค่แบบมองก็รู้แล้วอะ
ไอ้เหี้ยเหมือนพากูไปทางแปลกๆ
เออเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ม่วงเหรอวะไอ้ม่วงโดนเหรอ
ใช่เหรอ
อ่ะ
น่าจะน่าจะใช่ม่วงแหละ
ไอ้นี่คือใครอีกอะ
ไม่ใช่ม่วง เอ้ยม่วงนี่หว่า
ไอ้ม่วง มาหน่อยหมอมาหน่อยอ๋อมันตามหมอ เอากูว่าแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะทำไมพวกมึง
ชนชนในนี่ชนไฟแดง
อื้อหือ อื้อหือ
ทำไมอ่ะ
หายยวบเลยเลือด
กดโทรศัพท์นิดเดียว หันมาทีกับตาย
ใช่เหรอ
มันจะมีเหลี่ยมที่ด้วยโดนไฟแดง
ไอ้ลงไปข้างล่างเดี๋ยวไอ้ไอ้อยู่ข้างล่างเดี๋ยว เสร็จรอดเสร็จรอด
เลือดแทบหายหมดหลอด
แค่ผมแบบครึ่งหลอดอะ
เกินครึ่งหลอด
ไหวชิวไหวชิว
หายวะนะ
ไปดันอ่ะ
ไปดันอ่ะ
อะไรวะ
ไปวะ ไปดันวะ
พวกเราไอ้เต๋ยปะ
โดนกูโดนที่เรเบลพวกมึงมานั่งรถเหี้ยเล่นกันอยู่เนี่ย
ใช่หรอปะ
โอ้โหจ้า
กูตีน
โอ้โหพี่
ไปไปช่วยพี่สม story เรามาแล้ว
มึงช่วยใครมือขึ้นมา
อ้าว
พี่เอกพาไปส่งก่อน
เฮ้ยบอสโดนส้นตีนนะเว้ยเฮีย
จะไปไงพี่เอกเร็วสุดตอนเนี้ย
เอ็กกลับบ้าน
สภาพรถคันนี้ ดูยูเทิร์น
ไอ้เฮียบอสโดนส้นอาจารย์อาจารย์
ตายตายกูว่าตายเรียบร้อยหายไปแล้ว เร็วกว่า
อืมจริงอาจารย์กูคิดถูกแล้วแหละที่เอาสเก็ตไป
เฮ้ย
ตายพี่เอกแล้วก็ตาย
ตาย
ตายไม่ตายวะ
ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไอ้เหี้ยพี่สมโดนที่รีเบลไอ้ไทย
เออน้องก็เพิ่งเข้ามา พี่เอ็กคือใส่กางเกงขายาวก็คือร้อนเหมือนกันนะ ตอนเนี้ย
อืมเป็นไงล่ะมึงโดนบ้างอะเป็นไงวะตายกูว่าตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาเอาเอา มันต้องอุ้มกลับโรงพยาบาล จะบินเลยครับ
ขอบคุณค่ะ